เพลงกฎลูกเสือ กฎข้อหนึ่งพึงจำให้ดี ลูกเสือต้องมีเกียรติเชื่อถือได้ กฎข้อสองนั้นลองลงไป จงภักดีในผู้มีพระคุณ กฎข้อสามนะบำเพ็ญบุญ ช่วยเหลือเกื้อกูลทุกคนเรื่อยไป นะเธออย่าลืมอย่าลืมนะ นะเธออย่าลืมอย่าลืม กฎข้อสี่นี้น่าคิดจงเป็นมิตรกับคนทั่วไป กฎข้อห้าท่านว่าเอาไว้มารยาทนั้นไซดัดให้งามงาม กฎข้อหกนรกไม่ตาม พอน้ำใจงามกรุณาสัตว์มัน นะเธออย่าลืมอย่าลืมนะ นะเธออย่าลืมอย่าลืม กฎข้อเจ็ดและจงเชื่อจงฟัง ในคำสั่งและโดยดุษฎี กฎข้อแปดยิ้มยิ้มไว้สิ ลูกเสือต้องมีน้ำอดน้ำทน กฎข้อเก้าออมไว้หน้ามน ถึงคราวอับจนละเงินทองมากมี กฎข้อสิบประพฤติความดีทางกายวจีและมโนพร้อมกัน นะเธออย่าลืมอย่าลืมนะ นะเธออย่าลืมอย่าลืม